สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะจะพาทุกท่านไปรับชมบ้านพะโป้หรือว่าบ้านร.5นั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ในอดีตของคลองสวนหมากบ้านพะโป้เป็นอาคารไม้สองชั้น สร้างด้วยไม้สักทั้งหลัง รูปแบบการสร้างมาจากประเทศไทยผสมตะวันตก ซึ่งประดับด้วยไม้ฉลุลายอย่างประณีต เป็นบ้านของพะโป้คหบดี ชาวพม่า ซึ่งมีอาชีพค้าไม้ที่บริเวณปากคลองสวนหมากของเมืองนครชุม ในรัชกาลที่ 5 ได้ซื้อบ้านมาจากพญาราม ครั้งหนึ่งสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จประพาสต้นเมืองกำแพงเพชร เมื่อปีพ.ศ. 2449 ได้เสด็จเยือนบ้านพะโป้ จนเป็นที่มาของชื่อบ้านพะโป้หรือบ้านร.5นั่นเองค่ะ และทางด้านหน้าของบ้านร.5นะคะ คลองที่เราเห็นนะคะจะเป็นคลองสวนหมาก คลองสวนหมากนะคะ ในอดีตเป็นเมืองค้าขาย โดยเฉพาะการค้าไม้และของจำเป็นอื่นๆ จึงมีทั้งพ่อค้าและแรงงานจากต่างถิ่นหลากหลายชนเผ่า ไม่ว่าจะเป็นไทย จีน กะเหรี่ยง มอญ ลาวนะคะ จึงทำให้มีวัฒนธรรมที่หลากหลาย เนื่องจากนั้นยังมีประวัติเล่าขานมากมาย หนึ่งในนั้นคือตำนานชั่วฟ้าดินสลาย ที่เป็นนวนิยายชื่อดังของครูมาลัยชูพินิจที่นำมาบรรยายฉากหลังบรรยากาศของเมืองนครชุม และประวัติของนครชุมแฝงอยู่เป็นฉากหลัง พร้อมกับหยิบเรื่องราวของพะโป้ ชาวกะเหรี่ยงผู้ได้รับสัมปทานไม้แห่งเมืองกำแพงเพชร ที่มาตั้งบ้านเรือนที่อยู่บริเวณปากคลองสวนหมาก ซึ่งมีชีวิตอยู่จริง เป็นตัวละครนวนิยายที่แต่งขึ้น เนื่องจากนั้นยังมีผลงานของครูมาลัยที่บันทึกเรื่องราวของนครชุม และคลองสวนหมากไว้อย่างละเอียดครบถ้วนในหนังสือทุ่งมหาราช
และสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราได้นำพาทุกท่านไปรับชมเกี่ยวกับภูมิปัญญา ทางสถาปัตยกรรมไทยผสมยุโรป กับตัวบ้านร.5และนำเสนอภูมิปัญญาด้านวรรณกรรมของครูมาลัยชูพินิจจบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ